บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากอินทรใจระวังแกนนำคนรักป่าต้นน้ำ ป่าไม้ขุนเขาเป็นทรัพยากรที่มีค่าเป็นแหล่งน้ำแหล่งอาหารการใช้ประโยชน์จากป่าธรรมชาติเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเรียนรู้และประยุกต์ใช้
เราจะต้องมีการดูแลรักษาสภาพดินน้ำป่าให้มันอยู่สมบูรณ์เพราะว่าเราอยู่ป่า บ้านปางมะโอนี่เป็นป่าต้นน้ำคือป่าต้นน้ำชั้น 1A ตามมติคณะรัฐมนตรีปี 2535 ก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเราต้องตั้งกฎตั้งระเบียบมา
อินทรใจระวังแกนนำคนรักป่าต้นน้ำแห่งบ้านปางมะโอชุมชนลุ่มน้ำปิง ที่ตั้งกฎระเบียบวิธีการดำรงชีวิตสัมพันธ์กับการใช้ทรัพยากรจากป่าและพื้นที่เกษตรกรรม และการดูแลรักษาป่าเพื่อเป็นแหล่งน้ำและอาหารให้อยู่คู่ลูกหลานต่อไป
ชุมชนจะเข้มแข็งมันต่อเมื่อ 1 ผู้นำเข้มแข็ง 2 ผู้ตามเข้มแข็ง ผู้ตามนี่หมายถึงเราจะต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้าน เราประชุมทุกครั้งเราต้อง อธิบายให้ชาวบ้านแทรกวาระตรงนี้เข้าไปมันจะซึมซับ ชาวบ้านก็จะเริ่มเข้าใจ ในการดูแลรักษาเราก็บอกว่าพยายามบอกว่าเราอยู่ป่าต้นน้ำนะถ้าอยู่แบบทำลายอยู่แบบไม่มี กฎระเบียบเนี่ยเราจะอยู่ไม่ได้นะ
ไทยเบฟขอบันทึกอินทรใจระวังแกนนำคนรักป่าต้นน้ำเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน